พี่ไปไหม
อีเท้าเฮาสิได้บุญหรือได้บาป
ว้า
สิไปส่งซ่อนบุญเพิ่นว่า ขี่มาฮอดเครื่องทางเพราะว่าตีนรถ หัว แวะแป้งแซง
แต่แน่เนาะ
โอ้ยตาอีตุ่นกระเทยเฒ่าเด้ ฮ้อนทะเลแห้งฮ้อน จูงอีน้อยเดี๋ยวก็ฮอดห้านสั่งแล้ว
หัวมันได้
โอ้ยกราบสบายดีเจ้าค่ะ ออกบ้านนั่นแล้วก็สิไปบ้านนี่ต่อจ้า สิไปส่งซองบุญบ้านนาพวกพี่น้อง บ้านเบ้าเอื้อ มาฮอดเครื่องทางเพิ่นว่า ตีรถหัว ย่างประมาณสองกิโลฮอดลานสร้าง บัดนี้ที่บัดแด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 ดชะโอ้ย เหนื่อยดิ ไปก่อนรถมึงเถ่า ไป ไปเปลี่ยนใจแล้วมาหับฉัน จนบ่มีแฮงเว้าจนบ่มีแฮงเว้าแล้วค่ะ มันเมื่อย ย่างมาแต่หางบ้านพู้น จากบ้านนางไปหาบ้านพวกกัน ประมาณห้ากิโลได้ ห้ากิโลได้นะคะ ประมาณห้ากิโลได้ โอ้ย กินหมากไม้หมากตอกตามทางก่อน กินผลไม้ข้างป่าก่อนนะคะ ภายในหูจักจ้าหมากอันนี้จ้านี่ แดงสุกหุ่งอยู่จ้า นี่ค่ะ ผลไม้ป่า กินลองเบิ่งก่อนจ้า หากินแล้วก็เศร้าเป็นกระเทย โอ้ยหอนเลย ผลไม้ป่าจ้ะ จะแม่นว่าพวกตะดับตายว่าจะแม่นบ่มีน้ำใจ เห็นกระเทยย่างข้างทางก็บ่คิดว่าสิถามว่าเจ้าสิไปไส ข้อยไปส่งบ่บ่ได้มี แต่สำหรับนางนะเฮ็ดไปไสก็ช่าง ถ้าเห็นคนย่างข้างทางถ้านางนั่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งค่ะ ผลไม้ป่า สิบ่ตายบ่ได้หมากอิหยังวะ ไปนำเลยนะ ไปใช้เดี๋ยวนี้ ไปส่งกัน ไปน้ำบักยิง รถหัว มาไปรถหัว ไปส่งซ่องบุญมันนะพวก Thank you. โอ้ย เป็นกรรมก็เถอะ เปลี่ยนแล้วเราต้องจอดต้องแจดนะ
มากันไปแส
มาแต่เฮียจะไปส่งซองเขา
ตรงซอก ไปตากแดด
ส่งซองบุญพระป้าบรรพวก ฮะ ฮอน จุดใส่มันก็ฮอนบ่แหละบ่ได้มี ห้องแอร์อีปราบ ขอบคุณนะคะสุดหล่อ
อะไรจ้า
หนึ่งร้อยบาทอุ้ยมันจะเบิ่งนะมันจะขาด เปลี่ยนก่อน ไป กุนหัวแดงหัวเขียวจ้าไงกุนกุน
เด้
หมู่บ้านเบาเอื้อหมู่บ้านนะพวกนะจ๊ะ บ้านข้าเจ้ายังเป็นบ้านชั้นเดียวบ้านใหม่นะจ๊ะ เห็นแล้วคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆบ้านนางเก่าๆบ้านนางตะกี้กับแบบนี้ล่ะพี่น้อง อยู่แบบเรียบง่ายดีเจ้าค่ะ ฮ้อนจนกระเทยสิตายแดด
เมื่อวานนี่เห็นมึงเขาจะเพื่อ
สวัสดี จี้กระเทยโพดโพบักโม่บักแต่ง
สบายดีพี่น้องสบายดี
ยายมันจี
แล้วกินแล้วก็นอนนอนนอน
สบายดีจ้า
อันแดดแผดเท้ากระเทยสองนาง
โอ้ยนางเท่ากับทั้งจุง
รถกับ
ทั้งตุงรถทั้งจมเฮ้ยเฮาสิได้บุญเฮาสิได้บาปว่าซะ มันก็ต้องได้บาปก่อนแล้วค่อยได้บุญ
โอ้ยเหตุบุญมันก็ต้องมีอุปสรรคแน่ละเฮ้ย
ความเครียดมึงเด้อ ซ้อมสองเหล็กเรามึงเด้อ
เออแต่เก่านะครับมันอยากสอนมันอยาก
อืม
ออกไปเฮ้ย เดี๋ยว
กูบอกให้มาซื้อเมมสี่โตะ
มาซีโตกันซีละโอ้ยหกโตไปเลย
เอาวางไหน
เออตามลุงก็ได้
ทางลุ่มบอก
ไซส์ตัวใดอันตัว
ฮะ
พี่พี่ก็ลุงมึงเหยียบได้เท้า
ตอนนี้เขาลงไปโมบุญนะ นี่ลงทางวัดก็ลงทาง
ฉันไปโม่แล้ว
มองเขาเจ้าต้อนรับแขกก็อยู่พูดนอกซองคนที่มีซองนะจ๊ะ ที่มีซองนะ
หมู
อันนี้จะเป็นศาลากลางบ้านเนาะ ศาลากลางบ้านเขาเจ้าก็จะไปนั่งอยู่หันนะจ๊ะ
มีแต่ถ้วยกับจาน
กินข้าวปอกข้าวปุ้นก็เด้อจ้ะค่ะเด้อ
งั้น
คะเนจุ่มยามได้อะไรมีเบียร์มีหยังพี่น้องอันดับหนึ่งของโลกจ้า ลาวนะอันดับหนึ่งของโลกค่ะ
กินแอลกอฮอล์นะ
อ้าวแม่ใหญ่มาฮอดอันไม่เมื่อยก็กินน้ำ
เออ
เบิ้ง
เย็นๆลองคอลงจักบาท
ถ้วยมาให้กูเลยแน่
มันกลายเป็นประเพณีไปแหละ
ยินดีต้อนรับสู่เอเจ
นะยินดีต้อนรับอำมาลาและเจเจี๊ยบ
ยินดีต้อนรับ
บลูทูธ
กระเทยแก่กระเทยเฒ่า
กำลังรอการเชื่อมต่อ
เชื่อมึงนำแต่น้ำแต่งออกมาจากห้องน้ำอีกแล้ว
เชื่อมต่อ
เนาะเออว่าฉันลงไปโม้ก่อนลงไปโม้ก่อนพาฉันลงไปโม้ก่อน มาฮอดแล้วกะ ลงไปโม้ไปทานก่อนนะคะ บุญกะซุมื้อนี่บ่ค่อยมีแนวงานพี่น้องเอ้ยวงดนตรีดนตรีมันก็ต้องได้อันได้จ้างได้อันมัดจำด้วยเนาะ เงินมัดจำเป็นเท่าไหร่อัน
โอ้ยฮ้อนเด้
หลายหมื่นเป็นแสน เออ มาจำวงดนตรีดนตรีก็ได้
มา
เอาเงินหมื่นเงินแสนมาสร้างนั่นสร้างนี่บ่ดีกว่าบ่เนาะเนาะ
ไม่คุ้มมันไม่คุ้มนะคะมันไม่คุ้ม ร้อนเด้ เด้เป็นมน
บ่มีงานนะคะเพิ่นเขาเจ้าก็จะแห่ผ้าป่าซื้อเนาะ
บ่บ่ เอาเช้ามาแล้วนี่ว่ะ
เขาเจ้าจะแห่ผ้าป่าซื้อแล้วกันแล้ว
เช้ามาแล้วนี่
ไผ
เช้า
อยู่วัดพระธาตุเรือหันและหลาย น้องบัว อันนั้นมีเก้าตู้ตู้ตู้หนึ่งอันยาวพาว่าพอเนี่ยตั้งซื้อใบล้านนั่น
ไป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 โมต้นก่อนพี่น้องเอ้ย โมต้นแล้วก็สิพากันเมื่อแล้วมันร้อนแฮงบ่ไหว
ฮ้อน ลมพัดมาก็สิอันนั้น
ลมพัดมาก็สิ
แล้วเราพากันขึ้นกินข้าวอยู่พู้นเด้อ
ว่าอยากเมื่อแล้วมื้อนี้มาแต่บ้านสว่าง มันบ่ไหวมันร้อนแฮง ร้อนอีหลีร้อนนี่ ขี่รถมาจนสิสุกเบิดแล้วยังว่า
โอ้ไปย่อยถอยเนาะ
ไปไปหมอ
ฮัลโหล ฮัลโหลเอาจากนั้นเราอยากแจ้งเติมอีกเนาะ บาง ครอบครัวเนาะแต่ละครอบครัวเนาะแต่ว่าป้าป้าเฮาก็จะเริ่มแห่เข้ามาถวายแล้วเนาะ
นางกำลังมาอั่น
มาเต้ามาโฮมกันเนาะอยู่ศาลากลางบ้านหรือว่ามาถ่าอยู่ทางเข้าวัดนี้เนาะแต่ละครอบครัวเด้อเชิญเด้อพากันลงมาเนาะจะมาเต้ามาโฮมกันอยู่ศาลากลางบ้านนั่นแหละเนาะบอนจุดป้าป้าเฮาก็จะได้
มาโมก่อนโม ต้นค่ะ โมแล้วแล้วก็สิได้เมื่อแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
ยังฮ้อนฮ้อนเจ้าค่ะ
ฮ้อนหลายฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย
ถ่าย
โมแล้วก็สิได้เมื่อละ
ถ่ายรถมันมันก็ได้กินที่
เออ เราก็จะได้กลับแล้วแหละ เพราะว่าพี่เขาจะมาถึงแล้ว
ฮัลโหล เอาเด้อ
แต่วันโทรตามแล้ว
เดี๋ยวนี้ถึงเวลาแล้วเออ
ให้กลับไปเปิดแอร์
อันน่ะผู้ใดมีปัญหาแล้วก็มา
มันฮ้อนเด้มันบ่เป็นตาอยู่เด้เฮ้ยขนาดเฮาเด้
เพิ่มอีกก็ได้เด้อ เพิ่นหนึ่งเพียงแค่ห้าสิบบาทเนาะห้าสิบบาท
เพิ่นได้สั่น
จะซื้อแน่ก็ได้จะเอาขึ้นไปว่างไว้กองป้าป้ารถก็ได้
โอ้ยฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไปเรียกร้องกันเนาะ ยังบ่หลาย
มากกว่า
ยังว่าสู้หาปืนไปมาจ้ากับบ่ได้
โอ้ย สิสุกแล้วเดี๋ยวนี้นะ สิสุกแล้วสิสุกแล้ว นี่แต่ว่าแดดกระดอกกระเดือฮ้อนกระดอกกระเดือดีเดี๋ยวนี้ ขี่รถมาเนี่ยจะคืออันอยู่ในเตาไฟนี่ โอ้ย ไป
แม่เรียกประกาศย่างเล่าตากแดดให้เอาซอก
เอาไปในแม่มึงไปลงเลย
ลงใช้ของเราไป
มึงสิไปไส
นั่งอยู่นะ
ไหนมึงส่งแล้ว
ไปโม่ละเรียบร้อยแล้ว
โมกันแล้ว
ไหนมึงคือบ่ให้
นี่ไปส่งนี่เด่น
อืมเพิ่นก็ไปส่ง
โอเค
มาถึงนี่สิบลาพาจากกันนะเจ้าค่ะก่อนก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเจ้าค่ะโดยสบายดีเจ้าค่ะ กินเหล้าตากแดดอุ้ยสิเกียมมาแล้ว เอาปั้นได้เราออกมาด้วย